ปัจจุบันประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทางด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการคมนาคมขนส่งและเทคโนโลยีสารสนเทศ ทำให้คนเราสามารถเดินทางและติดต่อสื่อสารถึงกันได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เป็นโลกที่ไร้พรมแดน ในขณะเดียวกันปัญหาสังคมต่างๆก็เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภัยทางด้านอุบัติเหตุจราจร และภัยทางด้านอาชญากรรม ที่นับวันจะทวีความรุนแรงและซับซ้อนเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทั้งในส่วนของอาชญากรรมทั่วไป ปัญหาด้านยาเสพติด ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ รวมทั้งปัญหาภัยคุกคามจากการก่อการร้าย ตำรวจมีภารกิจหน้าที่หลักที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการถวายความปลอดภัยสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระราชอาคันตุกะ รวมทั้งภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ซึ่งจากสถานการณ์ปัญหาอาชญากรรมที่ได้มีทวีความรุนแรงและซับซ้อนเพิ่มขึ้นอย่างมากในปัจจุบัน ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายจึงต้องทุ่มเทกายใจอย่างเต็มความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ โดยจากการปฏิบัติภารกิจต่างๆ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งจากภารกิจที่มีความเครียดอย่างมากอยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประสบปัญหาทางด้านสุขภาพเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องใช้บริการจากโรงพยาบาลตำรวจเป็นหลัก โรงพยาบาลตำรวจมีประวัติอันยาวนานมากกว่า 100 ปี ปัจจุบันมีขนาด 600 เตียง รองรับผู้ป่วยนอกได้กว่า 500,000 รายต่อปี และมีจำนวนผู้ป่วยในกว่า 20,000 รายต่อปี มีบุคลากรทางการแพทย์กว่า 3,000 คน ซึ่งมีพันธกิจที่สำคัญในการรักษาพยาบาลแก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัว นอกจากนั้นยังให้การรักษาพยาบาลแก่ประชาชนทั่วไป คิดเป็นปริมาณ70%ของผู้มาใช้บริการทั้งหมด จากความต้องการรับบริการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปี ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องข้อจำกัดของพื้นที่ อีกทั้งบางอาคารของโรงพยาบาล เป็นอาคารที่ก่อสร้างมานาน ผ่านการซ่อมบำรุงมาแล้วหลายครั้ง และไม่คุ้มค่าในการปรับปรุงต่อไป ทางโรงพยาบาลตำรวจจึงมีนโยบายในการจัดสรรพื้นที่ในโรงพยาบาลใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้เป็นโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานทางการแพทย์ มีความทันสมัย สะดวก ปลอดภัย ตลอดจนมีภาพลักษณ์ที่ดี มีพื้นที่ให้บริการเป็นสัดส่วนอย่างเหมาะสม และสามารถขยายขอบเขตการให้บริการในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2553 คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติวงเงินจำนวน 2,155,677,000 บาท สำหรับก่อสร้างอาคารบริการทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลตำรวจ เป็นอาคาร 20 ชั้น เพื่อใช้เป็นหอพักรักษาพยาบาลผู้ป่วยบริการประชาชน แต่จากการสำรวจเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พบว่ายังขาดเครื่องมือที่สำคัญและจำเป็นหลายรายการที่งบประมาณค่าก่อสร้างไม่เพียงพอต่อการจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจในพระบรมราชินูปถัมภ์ โดยมีพลตำรวจเอกเผ่าสารสินเป็นประธาน มีมติให้จัดสร้างพระนิรันตรายขึ้น เพื่อหารายได้ในการจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลตำรวจ พระนิรันตรายเป็นพระที่เกี่ยวเนื่องกับรัชกาลที่ 4 ผู้ทรงให้กำเนิดกิจการตำรวจไทย โดยเป็นพระที่ได้รับการทูลเกล้าถวายจากกำนันอินที่อยู่เมืองปราจีนบุรี ซึ่งขุดค้นพบในบริเวณชายป่า ห่างจากดงศรีมหาโพธิ์ประมาณ 3 เส้น และทรงโปรดให้อัญเชิญมาประดิษฐาน ณ หอพระเสถียรธรรมปริตรคู่กับพระกริ่งทองคำน้อย ซึ่งได้มีคนร้ายลักลอบเข้ามาขโมยเอาพระกริ่งทองคำน้อยไป แต่กลับไม่เอาพระพุทธรูปทองคำที่ประดิษฐานอยู่คู่กันไปด้วย ทั้งที่องค์พระมีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่แคล้วคลาดถึง2 ครั้ง พระองค์จึงทรงถวายพระนามว่าพระนิรันตราย และในการจัดสร้างได้มีที่ปรึกษาผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาร่วมให้ข้อเสนอแนะและชี้นำเกี่ยวกับการจัดสร้างอย่างคับคั่ง โดยการจัดสร้างพระนิรันตรายนั้น ถือเป็นพระพุทธรูปสำคัญ จะต้องนำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตตามลำดับขั้นตอนเสียก่อน สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการตามระเบียบการขออนุญาตจัดสร้างพระนิรันตรายอย่างครบถ้วน รวมทั้งสิ้น2แบบ ได้แก่ พระบูชานิรันตรายจำลองแบบองค์ใหม่ และพระกริ่งนิรันตรายจำลองแบบองค์เดิม ซึ่งขณะนี้กรมศิลปากรได้มีหนังสือแจ้งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระนิรันตรายจำลอง เพื่อประดิษฐานเป็นพระประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และมอบให้กับผู้บริจาคเงินสมทบทุน ซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับอาคารบริการทางการแพทย์ที่จัดสร้างขึ้นดังกล่าว และเมื่อวันศุกร์ที่ 8 มิถุนายน 2555 สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการจัดพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 4 โดยมีพลตำรวจเอกเผ่าสารสิน ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลตำรวจในพระบรมราชินูปถัมภ์และพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธี ต่อมาเมื่อวันพุธที่ 27 มิถุนายน 2555 เวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานในพิธีเททองหล่อพระนิรันตรายจำลองณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งในการนี้ได้ทรงเททองหล่อองค์พระนิรันตรายทั้ง3แบบประกอบด้วยพระบูชานิรันตรายจำลองขนาดหน้าตัก 19 นิ้ว พระบูชานิรันตรายจำลองขนาดหน้าตัก 9 นิ้วและพระกริ่งนิรันตรายจำลองเนื้อโลหะทั้ง3ชนิด หลังจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้วางแผนกำหนดการพิธีพุทธาภิเษกขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 27 กันยายน 2555 ณ วัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีพระเกจิอาจารย์สำคัญสำคัญจากทั่วประเทศมาร่วมในพิธีปลุกเสกครั้งนี้ สำหรับการจัดสร้างพระนิรันตรายจำลองในครั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นำแผ่นทองคำบริสุทธิ์แผ่นเงินและแผ่นทองแดง ให้พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณหัวหน้าคณะพราหมณ์เทวสถานโบสถ์พราหมณ์จานอักขระและเลขมงคลต่างๆที่มีความหมายเพื่อเป็นสิริมงคลและได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจิมตั้งสัตยาธิสถานถวายเป็นพุทธบูชาสำหรับใช้เป็นส่วนผสมในการสร้างพระนิรันตรายจำลอง และพร้อมกันนั้นยังได้รับความร่วมมือร่วมใจจากข้าราชการตำรวจทั่วประเทศในการรวบรวมรายชื่อพระเกจิอาจารย์สำคัญและขอวัตถุมงคลแผ่นทองนาคเงินลงจานอักขระพิธีรวมทั้งมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากทั่วภูมิภาคของประเทศจำนวนทั้งสิ้น 372 รูปมาร่วมประกอบในการจัดสร้างพระนิรันตรายชนิดต่างๆในครั้งนี้ด้วย ซึ่งถือว่าการดำเนินการในครั้งนี้เป็นมหากุศลในการร่วมทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่ทุกฝ่ายต่างร่วมมือร่วมใจกันเพื่อให้บังเกิดผลแห่งความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ และจะสามารถให้เหล่าพี่น้องข้าราชการตำรวจและประชาชนทุกคนเข้าถึงการรักษาพยาบาลตามหลักทางการแพทย์ที่ทันสมัยได้อย่างครบถ้วนและทั่วถึง ซึ่งไม่มีบุญกุศลใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้ว
ศรีองอาจเกียรติยศตำรวจแห่งชาติ